ไซเรนเฮดมันมันกำลังจะไล่ล่าไดโนเสาร์นี่เองอะ เฮ้ยแย่แล้วทุกคนอุ้ยมันมาทางนี้แล้ว อย่าบอกนะว่าโกรธสกิบิดี้แน่เลยนี่ไงมันจัดการสกิบิดี้แล้ว โอ้โหไซเรนเฮดมันสู้กับสกิบิดี้โอ้ยมันไปแล้วนี่แน่จุดการลูกไฟมหาปลัย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันเตะโอ้ยโยนไปแล้ว
ไม้เบส
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้แม่ติ๊กกับน้องทันทันยังอยู่ที่นครนายกอยู่นะคะ น้องทันทันก็
เหมือนเดิม
เช้ามานะคะ จะลงเล่นน้ำอีกแล้วนะคะ ทุกคน
แต่เป็นคนละฝั่งนะมันน้ำลึก
ฮะ
เป็นน้ำลึก
อ๋อตอนเช้าอู้เช้านี้นะคะ ทุกคนนู่น มีพี่ที่เขากำลัง เขากำลังเรียนเรียนว่ายเฮ้ยเรียนเรียนพายเรือคานูนกันอยู่นะทัน มีครูกำลังสอนดูดิมีคนพายมาด้วย เฮ้ย เฮ้ยแต่ในน้ำเหมือนมีอะไรอะทันเฮ้ยอะไรแปลกๆสั่นๆสั่นๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะเฮ้ยนั่นมัน Skibidi Toilet เนี่ยทุกคน
Skibidi Toilet เฮ้ยตัวเดียว
เฮ้ย สองตัวเลยอะทุกคนเฮ้ยแย่แล้ว โอ้แล้วแล้วมีอะไรอะไรจะมาอีกเฮ้ย
มาอีกแล้ว ไซเลนเฮด
ไซเรนเฮด
โอ้โหสองตัวเหมือนกันเลย
เฮ้ยนอกจากสกิบิดี้ก็ยังมีไซเรนเฮดอีกเราจะเล่นน้ำยังไงเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยไดโนเสาร์หนีแน่เลย
ไดได ไดโนเสาร์วิ่งหนีกันใหญ่เลยทุกคน
ด้านไงแม่
ไซเรนเฮดมันมันกำลังจะไล่ล่าไดโนเสาร์นี่เองอะ เฮ้ยแย่แล้วทุกคน เฮ้ยไม่น่าเชื่อ มันจะตามมาถึงนี้ได้เฮ้ย ไดโนเสาร์วิ่งไล่กันวิ่งหนีกันใหญ่เลยอะทุกคน อันนี้เพิ่งลงไปนะสังเกตการณ์ก่อน แม่ว่าถ้าลงไปตอนนี้ไม่ดีแน่เฮ้ยทันสังเกตการณ์นะทุกคนทันยืนสังเกตการณ์ทุกคนไม่รู้มีแต่เราเท่านั้นที่รู้ค่ะทุกคนทันจะเข้าไปดูใกล้ๆทันบอกต้องไปดูใกล้ๆอุ้ยมันมาแล้วทันเฮ้ยสกิบิดี้มันมาแล้วอุ้ยมันมันใกล้เข้ามาตรงนี้แล้วอะทุกคน อุ้ยเสียงของมันน่ากลัวมากอุ้ยมันกำลังโกรธเหมือนกำลังโกรธอะไรอยู่เลยอะอุ้ยมันมาทางนี้แล้วอย่าบอกนะว่าโกรธสกิบิดี้แน่เลยนี่ไงมันจัดการสกิบิดี้แล้วโอ้โหไซเรนเฮดมันสู้กับสกิบิดี้โอ้ยมันไปแล้วโอ้โห เฮ้ยสกิบิดี้แพ้ไซเรนเฮดแล้วว่ะอุ้ยเสียงของมันน่ากลัวทุกคนอุดหูไว้อุดหูไว้เฮ้ยมันไปไหนแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
แย่แล้วแบบนี้ไซเรนเฮดมันร้ายกาจมากเลยอะ
แล้วทีนี้ใครจะมาช่วยเราล่ะแม่
โอ้ย นั่นทีใครจะมาช่วยเราเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรอะทัน
อืม ทุงทุงแม่
เฮ้ย
ร้องทุงทุงมาจากไกล
ได้ได้ยินได้ยินเสียงทุงทุงเลยอะ
ใช่แม่
ทุกคนได้ยินไหม เฮ้ย
ได้ยิน
อย่าบอกนะว่าทุงทุงจะมาช่วยเราเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
มาแล้ว ทันทันขึ้นมาก่อนเร็ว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 เดี๋ยวทุงทุงจะเหยียบเอาต้องมีการต่อสู้แน่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
Tung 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 tung
อุ้ยทุงทุงมาแล้วทุงทุงจัดการมันเลยอุ้ย
อุ้ยทุงทุง เอาเลยเอาเลย
นี่แน่จุดการลูกไฟมหาปลัยอุ้ย ไปแล้วไซเรนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันเตะ
เตะได้เลยชิวๆงั้นเลยเหรอ
ทุงทุง จัดการไม้ตายโว้ยโยนไปแล้ว
ไม้เบสบอลโดนหน้าเต็มๆ
สำเร็จไซเรนเฮดร่วงไปแล้วค่ะทุกคน สุดยอดทุงทุงได้อาวุธคืนด้วยนะเนี่ยเจ๋งฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ทันเล่นน้ำนะคะทุกคนทันทันจะเหยียดขาแล้วค่ะทุกคนทันเหยียดขาลอยตัวลอยตัวโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับโอ้ครูบอกครูมาแล้วครูมาแล้ว ทันบอกว่าทันจะเป็นปลาดาวนะคะทันพยายามจะลอยตัวค่ะทันทำพันพยายามพยายามค่ะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบาย
I'm Tung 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 Sahur, and I love Ballerina Cappuccina.